สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ มีพี่เขาถามกันมาทางหลังบ้านนะคะว่า ทำอย่างไรเขาถึงจะได้โบนัส เหมือนช่องที่โรสได้ ตัวนี้นะโรสอยากบอกว่าโรสลงคลิปช่วงนั้นนะคะทุกคน ลงคลิปรีวนะคะ วันละสิบคลิป ทำได้เหมือนโรสไหม แล้วก็ลงคลิปธรรมดา อีก สองถึงสาม คลิป แล้วแต่อารมณ์นะคะ ความยาวนะ แล้วรถก็เริ่มไลฟ์สด วันละสองครั้ง ครั้งละ สองถึงสาม ชั่วโมงนะทุกคน แล้วเขาก็โยนโบนัสให้กับโรส แล้วโบนัสที่จะได้นะ ที่จะนำมาสร้างรายได้ ต้องเป็นคอนเทนต์ที่ไม่เหมือนใคร หรือมียอดไลค์ มียอดคอมเมนต์ มียอดแชร์ มียอดการรับชม ที่มากกว่า หนึ่งร้อย ครั้ง ในชั่วโมงนั้นที่หย่อนลงไปนะคะ ในการสร้างรายได้จาก โบนัสนะ แล้วก็อยู่ที่ว่า แล้วแต่เขาจะให้ด้วยนะคะ อยู่ที่ดุลพินิจของเขานะ อยู่ที่ว่าเราเนี่ยมีความขยัน มีความอดทน มีวินัยในการลงคลิปแค่ไหนนะคะ การที่เราอยากจะได้รายได้ของเขา หรืออยากจะสร้างรายได้ในแพลตฟอร์มของเขา มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะทุกคนนะ ก็เหมือนกับเราเนี่ยไปทำงานให้กับบริษัทหนึ่งนะ ถ้าเราไม่ไปทำงานสม่ำเสมอ ไม่เข้างานตรงตามเวลา ไม่ทำงานตามที่เขากำหนดไว้ เขาจะจ่ายเงินให้เราไหม เขาอยากจะจ้างเราไหม เขาก็ไม่อยากจ้างเราใช่ไหมนะคะ